ครับขอเราต้อนรับสู่ สายบุญ Family นะครับผมสวัสดีนะฮะตอนนี้เราก็หลบฝนอยู่
ไปบอก
ในบ้านนะครับ
เขาขับรถเนี่ย
ดีนะครับผมที่ได้ร่ม จากพี่ภาวินีนะครับ ใบนี้นะครับผม สั่งตรงมาจากในเมืองเลยนะฮะเราถึงได้ที่
เป็นนี้
พำนักกันนะครับผม ในบ้านเขาเรียกนะบ้านตากอากาศชั่วคราวนะครับ
แสดงว่าขับรถอยู่ เขาบอกอยู่เริงนกทา
ก่อนจะบ้านจะมานะฮะ เริงนกทานั่นเลย800กว่าโล นะครับผมตอนนี้ก็รอบ้านอยู่นะครับบรรยากาศฝนโอ้ยสุเจ้ากระได ดีนะยังมีตูบนะครับผมที่นอนนะโอ้ย ผมอิจฉาและไม่อิจฉานะครับอิจฉาที่นอนสีเหลืองเนี่ยพี่นัท
ที่นอนเป็ด
ที่นอนเป็ดเนี่ยอิจฉาผมยังไม่ได้ที่นอนระดับนี้เลยนะเนี่ย
นะไม่แรงเท่าไหร่
ที่นอนมันนิ่มมากเลยอ่ะ
นะ อันนี้ต้องเครดิตต้องให้แม่บ้าหว่างหอมเดี๋ยวโทรหาก่อน
อ๋อแม่บ้านเบาหอม
ฮัลโหลค่ะ
โอ้แม่บ้านบอก
ที่นอนด้วยที่นอนเนี้ยก็ยังไม่ได้ใช้เตียงนุ่มๆอย่างนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวว่า
จ้าจ้า ใครเนี่ย โอเคมาเลยค่ะค่ะ
ตอนนี้ก็ รอไอ้ บ้านมาอย่างเดียวถึงไหนแล้ว ถึงไหนแล้วบ้านเรา
อัปเดตหน่อย
อีกชั่วโมงหนึ่ง
ฮะ
อีกชั่วโมงหนึ่ง
1 ชั่วโมง
อีกชั่วโมงก็ถึง
ไหนชั่วโมงหนึ่งถึงมากับฝนแล้วนะครับ แม่เบานกใช่ไหม เบานกจองรถคันแดงใช่ไหม ใช่ไหม จองใช่ไหมรถคันแดงอ่ะสาวสวย
ฮะ ไหนอ๋อรถสาวสวยนาคราชแบน
เนี่ยรถคันแดง
พี่ใส่
ให้เบานกเลย
ให้ใส่บุญ
อ๋อนึกว่าเบานกจะจอง ตอนนี้เขาไม่อยู่เราเมาส์เขาได้ เขาไม่อยู่เราเมาส์เขาได้ เบานกจองใช่ไหมเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวพี่ขอเบอร์ไลน์ให้เฮ้ย นะครับผมเบานกยิ้มเลยนะครับ แซวกันเล่นนะครับผมไม่ได้มีอะไรนะฮะ
นั่นไงมาแล้วตะของ
นี่ไงมาแล้วข้าวเหนียว สาวสวยแห่งกกอกมาแล้วนะครับ
ไปนึ่งข้าวมาหรือเปล่าพี่
สงสัยพอดีเวลา30 นาทีนึ่งข้าวมาแน่นอน
สงสัยกะว่ากินข้าวเย็นนะพี่นะ
เพราะว่าเขาเตรียมอะไรนะเขาเตรียมไอ้ปลาส้มไว้เรียบร้อย
มาที่สอนเราที่
อ๋อ
ปลาส้มไว้เรียบร้อย
มาไม่นั่งกันได้
เขาหิวแล้วหิวข้าวแล้วนะครับผม
น้ำตาทิพย์
น้ำตาลปี๊บ
เราก็จะ
ขึ้นใช่ไหม
คือบรรยากาศตอนนี้ <laughs> ไม่ฝนไม่หยุดเลยนะครับ
เอาแบบ ข้างล่างก็เป็น
ไหนบอกว่าซาลีน่าบอกว่าชั่วโมงเดียว
ไม่นั่งก็ได้
ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ บอกว่าตอนนี้กลับไปหุงข้าวแล้วครับ
นี่เราคนนี้
โอ้ยเสียงน้ำตกก็มาโอ้บรรยากาศนี้ได้มากเลยอ่ะน่านอน
ถึง มาดิ
แน่นอน
<laughs> บรรยากาศที่น่านอนจริงๆนะครับผม ตอนนี้
พี่ดูนามากินนะพี่
คือบรรยากาศเราเนี่ยคือแบบว่ามันตอนนี้มันเคลิ้มเลยนะครับ
อ๋อจะกินนู่นเหรอ
บอกคอยบอกกินแต่เจ้าเลยที่นู่นบอกว่ามาทางนี้
แบบว่ามัน บรรยากาศเหมาะมากเลยนะครับที่แบบว่า ตอนนี้ก็รอบ้านอย่างเดียวฝนยังไม่ยอมหยุดเลยนะครับ โอ้ยหนาวก็หนาวนะครับ FC นะครับผมก็แบบว่ามันเปรอะมากนะครับมันเปรอะมาก เรามันยังไม่แน่ใจว่าบ้าน
ใช่ให้พี่หนูนา
รถจะเข้าได้หรือเปล่าจะติดลมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็ต้องหารถไถนะฮะ
มา ไม่เป็นไร
เดี๋ยวหารถไถมา
ได้สองคนก็ได้
ช่วยดึงเข้าหรือยังไงนะครับผมต้องดูตามเนื้อผ้าก่อนว่า เราจะได้แค่ไหนนะครับผม
อ๋อ
อ๋อเป่าเบียร์ก็อาจจะมาอยู่หลายวันเหมือนกันนะครับผม โอ้ยเจ้าก็ได้มีจานเดียวที่เจ้าห่วงสุดนะ
เนี่ย
<laughs> นะ
สาวผมมาแล้ว
นี่ฮะบรรยากาศ มีห้องน้ำมีน้ำเรียบร้อยนะครับผมอาจจะต่อบาดาลอะไรยังอาจก็ คอยดูต่อไปนะให้กำลังใจกันต่อไปนะครับผมเพราะว่า ทีมเราก็ ไม่ได้ใหญ่นะครับผมก็มีกันแค่นี้นะฮะ
ทำซ่อน
เขาบอกเป็นเอ้า น
แล้วบ้านอยู่ตรงไหน
ก รถคันสีแดงมาแล้ว <laughs> อีแซวบอกนกหันไปเจอเลย <laughs> นะครับผมโอ้ยฝนกระไดเจ้า
โอเคจัดไป
มีครับมาดูมื้อเที่ยงมาดูมื้อเที่ยง
1 2 3 4 5 6
มาดูมื้อเที่ยงมาดูมื้อเที่ยง
กินปลากับหางปลา
นะ
นี่คือมื้อเที่ยงเรานะครับผม
เลย
กินแล้วกิน
ไปนึ่งข้าวมาจากในบ้านนะครับ
พี่ช้อนเอาปลาข้างบนให้หน่อยแล้วตักต้มไก่เนี่ย
ครับ
ไปซะเลย
ต้มไก่ก็มี ไก่ทอดก็มี
ไม่มาที่ฝาครอบอยู่พี่ไอสอนข้างบนอ่ะ
ไหนครบ ไม่มีใครอยู่ร้าน
เดี๋ยวไปเอาปลาก่อน
ฝนตกฝนตก
มันจะเศร้าบ่ดิ
ดูท่าจะไม่เศร้านะ
ไม่พี่ไอสอน มันจะไม่เปลี่ยนรถก่อน
ดูท่าจะไม่เศร้านะ
อันนั้นไม่เอาอัน
นิคม
มีอันใหม่อยู่มีอันใหม่อยู่
พี่นัทจะได้นอนที่นอนดีแท้
คน ผมอิจฉาเป็ดอะ
นั่นแหละมัน
เนี่ยเป็ดเนี่ยอิจฉาสุดเลยเนี่ย
รู้สึก ปลอดภัยเนาะ
โอ้ยนะแบบที่นอนเขาแบบใช้ได้เลย
ที่นอนไม่ได้นอน
ที่นอนไม่ได้นอนนะ ก็ที่นอนอันเดิมแต่ตอนนี้มันไม่โล่งเหมือนที่นอน
เอายิงนุกจิ้มมึงซิปลาส้ม
ใช่
ปลาส้มปลาส้ม
มันดูแบบน่ารัก
ปลาส้มไข่เต็มนะครับผม
อีอ้วนกูไปไหนแล้วเนี่ย
กินแล้วจ้ากินก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
เฮ้ยอ้วนไหน
ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนมาวะ
เขาก็จะมีที่เดียวตัวบ้านคนเดียว
ต้มไก่นะฮะต้มไก่อยู่ทางด้านโน้นนะครับก็คือเดี๋ยวว่าที่อยู่ก็ค่อยๆ
แล้วก็ไปใส่ไว้ฝั่งได้
เป็นสัดเป็นส่วนขึ้นนะครับเพราะตอนนี้มันเขาเลยยังไม่เข้าที่เข้าทางนะเพิ่งจะย้ายมานะครับ
ใช่
แล้วเป็นอะไรที่
ดีเลยดีเลย
โอ้อยู่แต่ในฝนนะครับไปไหนไม่ได้เลย
ไม่รู้จะไปทางไหนนะครับติดฝนนะครับ
กินเวลา
ติดฝนไปไหนไม่ได้เลยนะครับก็มัน
ตอนนี้เขาอยู่ที่คมคำสร้อย
เราตอน
อร่อยอร่อยไหม
นะคะผู้โดยสารโปรดทราบ
อ๋อนี่ของคำสร้อย80 กว่าโล
นก
เกือบ2 ชั่วโมงอ่ะรถใหญ่ไงมันวิ่งช้า
เฮ้ยเขาจะมาไอ้นั่น
ไปเขามานั่งไง
เขาจะมาก่อนเขาจะมาตีขัง
ถึงนี่ประมาณบ่ายสามมั้ง
มาก่อนยังไง
ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
ช่างจะมาก่อนมาตีขังขุดหลุมรอ
อ๋อช่างตีผังก่อนอ๋อโอเคโอเค
ช่างมาก่อน
เขามีช่างมาก่อนนะครับผม
มาหรือยังไม่รู้
พี่สายบุญมาทางซ้ายครับ
นี่
ครับผม
นุกเรากินข้าวเหนียวนี่
ให้กินก่อนให้กินก่อนต่อให้ก่อน
ข้าวในท้องปลา
โอ้ยไข่ทำไมเต็มอย่างนั้นน่ะ
ลองกินดู ข้าว
แต่เองไข่ทำไมเต็มอย่างนั้นน่ะ
ไปเต็มท้อง
ลองกินดู
ไข่เต็มท้องเลย
ข้าว
อุ้ย นี่น้ำลายไหลแล้วครับปลาส้มนะครับมีพริกไหม
ลองกินดู
พี่เพชร เอาพริกมา
เนี่ย
พริกเผาอ่ะ
นี่เนี่ย
พริกแห้งเลย
ทอดแล้วเนี่ย
ทอดแล้วเรียบร้อย
เป็นไง
ตุ้ย
อร่อยนะหอม
เผ็ด
มันมาของคู่กันนะ
อันนี้ก็คือข้าวที่สุกแล้วนะ
พร
พี่นักรอดแบบมา
มันก็จะใส่ท้อิง
กกับปลาส้มของมันคู่กัน
ในท้องอ่ะ
แล้วก็จะมีต้มไก่ด้วย
ลองกินดูไม่ต้องเอาข้าวเหนียวเอานี่
เนี่ยมุ้มเลยมุ้มเลย มุ้มเลยแบบ
แต่บอกเนาะ
อ่ะแล้วไอ้ อิ่มแล้วเหรอ
ไปปะ
กินแล้วกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
อ๋อกินก๋วยเตี๋ยวแล้วอิ่มแล้ว
ไปแอบไปกินก๋วยเตี๋ยว
อ๋อไม่กินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ อิ่มเรียบร้อยนะครับ
อ๋อไม่เอาอีปลานิโกนี่เลยบอก
นี่ไข่เต็ม แต่นี่ข้าวเต็มท้องเลย อร่อยไหมพี่นัท
อร่อยมาก
พี่นัทก็จะได้บ้านแล้วนะครับผมแต่เมื่อเช้านี้ตื่นเช้าตั้งแต่ตี 5
ใช่
คือมาไลฟ์สด
ฮะ
รอบ้าน
ตื่นประจำตื่นตั้งแต่ตี
อ๋อตื่นไป
4
อ๋อประจำอยู่แล้วนะครับผม
ฉีดยา
ไม่เหมือนผมเลยอ่ะ
วัดน้ำตาล
อ๋อที่ฉีดยาแต่เช้า ไม่เหมือนผมเลยเที่ยงค่อยตื่น
อืม
เที่ยงทำ
ไม่ลองกินข้าวนี่สิอร่อย
ไม่ถึงเที่ยงไม่ทำ <laughs> นะฮะ
ยังค่อยทำ
เที่ยงค่อยทำ
นุกอ่ะ ถูกไหม เป็นไงนุกปลาต้มอร่อยไหม
ปลาส้ม
อยู่อ่ะอยู่
ปลาส้มเนื้ออ้วนมากนะครับผมไข่เต็มท้องนะครับ
กิน
นี่ของอร่อยนะครับเพราะว่ามันต้องกินมันคู่กับ พริก
ของข้างมีบอก
คู่กับพริกคู่กับพริก นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกนะเขาทานให้เวลาเขาทานข้าวนะฮะ ดูฝนยังไม่ยอมหยุดนะครับผม ฝนยังไม่ยอมหยุดเลยนะครับตอนนี้ก็ยังปัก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 อยู่นะครับ ก็ยังรอบ้านนะครับเพราะว่าบ้านเนี้ยได้ยินข่าวว่าพี่นัทบอกว่าเดี๋ยวช่างเขาจะมานะฮะก็ยังทำ ฐานนะครับเขาจะมาทำเทฐานก่อนนะครับผม แล้วก็บรรยากาศก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็เรายังอยู่ด้วยกันอบอุ่นนะครับผม ไม่ได้ไปไหนนะครับผมยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับผม นะครับก็เราก็ต้องร่วม อะไรนะ <laughs> เขาเรียกอะไรนะ ร่วมกลุ่มกันใหญ่ๆยังเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้ไปไหนไม่ได้นะฮะก็ ต่างคนก็ช่วยๆกันนะครับผมถ้ามีสิ่งไหนที่ช่วยได้เราก็ช่วยนะครับ เต็มใจช่วยอยู่แล้วนะครับ PPFC ก็ มาให้กำลังใจนะมาคอยสนับสนุนก็ดีใจแทน เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ แอดก็ขอขอบคุณมากนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมแล้วก็ดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผมลาด้วยบรรยากาศ หมอกบนเขาสวยๆนะครับผมสวัสดีครับ